โอ้ยมันจะรื้อตรงไหนวะเนี่ย
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง All in One ของ Acer ครับ รุ่นนี้
โอ้ในเส้น Windows เจ็ดด้วย
รุ่นไหนวะนบ
ฮะ อยู่ไหนวะ
โอ้โห นี่มีซีรอมด้วย
ในนี้มีไหม
นี่นี่
โอ้กลับได้นะฮะ
นี่รุ่นนี้ ผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไร Acer นะครับ
อืม
นี่ครับรุ่นนี้ครับ Acer แซด หนึ่งหนึ่งศูนย์ แซด หนึ่งหนึ่ง ดี
อืม
ครับข้างล่างนี้คือตัวระบายความร้อน จอเนี่ยยี่สิบสี่นิ้วเนาะหรือยี่สิบเอ็ดวะเนี่ย มีรูอันนี้นะครับน่าจะเป็น All in One รุ่นเก่าแล้วแหละ
อืม
นี่ตั้งแต่ไลเซนใน Windows เจ็ดนะ
ดูขาดูขาดูขาแม่งโคตรแปลกประหลาดมาก
อืม
อืมได้แค่นี้เหรอ
ถึงนี่มั้ง
อ๋อ
อันนี้อันอันนี้ที่น้าบอกฮาร์ดดิสก์เสียเหรอโอ้ยหักหักปะเนี่ยหักปะน่ะ
โอ้ยแค่
ยังยัง
โอ้ได้ได้แค่นั้น
อืม
ได้เออสุดแค่นี้
สุดแค่นี้
สุดแค่นี้นะครับ ก็ประมาณหกสิบองศา
อืมดีได้นะ
อ้าวดีก็ดีดีก็อีกอ๋อดีกันด้วยอ๋อ ดีกันไปด้วย
ดีได้
อันนี้ที่ที่น้าบอกว่าฮาร์ดดิสก์เสียเหรอ
โอเค
อืม
โหจะเก่ามากเก่ามากเก่ามาก
อันนี้นี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไร นี่นะแกะดูยังไง
เก่ามาก
คืออะไร เอาวางวาง
ข้างบนนี้มีระบายความร้อนครับ
ฮาร์ดดิสก์เนี่ยอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อไม่มีอะไร
ไว้ใส่ขนม
อืม
มีไว้ทำไมวะ
มีน็อตมีน็อตเนี่ยมีน็อตไหนล่ะ
นี่ปุ่มเปิดตรงนี้ครับปุ่มเปิดตรงนี้
ซี ดี รอมดี
เปิดปุ่มเปิดนะครับ
วี ดี ไหนวะน้ำมันจะงานยังไงวะเนี่ย
อ้าวแล้วมันเสียบปลั๊กไงวะเนี่ย
นี่อ่ะ
อ้าวเราเราอะไรมาข้างในนะ
เอ๊ะไม่ได้ถือปลั๊กให้อ่ะ
เมาส์คีย์บอร์ด
เนี่ยในรูนี้เหรอเนี่ย
มีอะแดปเตอร์นี้ ไม่มีอะแดปเตอร์ให้ เออ เอาแต่เมาส์คีย์บอร์ดมาอะแดปเตอร์ไม่เอามา เราจะทำยังไง
แกะไงวะเนี่ย
มันมีรุ่นที่สูงกว่าตัวนี้มันจะถอดน็อตอยู่ตัวนี้
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ มีไหม แกะดูได้ไหมเนี่ย
ไม่มีหมุนเนี่ย
มีไหม
อืม
ไม่มีเหรอ ว่ามันติดตรงสติกเกอร์ชัวร์เลย จริงๆเราต้องแกะนี่ออกมาก่อนเลย
อืม
ครับ ซ้ายลง หลุดไหม โอเค ไล่มานี่ ไล่มานี่ครับ ไล่มานี่ ไล่มานี่ นี่ แล้วก็ไล่มานี่งัดแรงแรงงัดแรงงัดแรงงัดแรงมันจะหลุด ถ้าหลุดสองฝั่งก็งัดขึ้นตรงนี้ได้เลย
อืม
โอเค ประมาณนี้
ส่วนอันนั้นก็มัน
โอเคครับ หลังจากรื้อแล้วก็จะทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์เสีย
อืม
เดี๋ยวลงก็ลง Windows ใหม่ แล้วก็ทำการติดตั้งก็ไปใหม่ก็ประกอบคืนนะครับ
ตรงนี้เนี่ย
อืม
อันนี้
ถอดฝาได้ถอดครอบเนี่ย
อืมแน่นโคตรหลวมแล้วอันเนี้ยมันใหญ่อะโคตรแน่น
อืมอืมอืม
ตัวนี้มันเป็นแค่ตรงฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม
เออ นี่
อืม
ดันนะต้องดันไหม
ยังมีอะไรอีกวะนุ่ม
อือหือ
ต้องดันดันอย่างนี้ไหม
ยกขึ้นหรือเปล่าวะ
เล็กนี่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  อันนี้ด้วยป่ะ
ไม่ใช่นะเราฝั่งนี้
ยกขึ้นหรือเปล่านุ่ม
เอาเหรอ ยกดิจริง
ไม่ใช่วะ
ไม่ใช่หวะ
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่
สไลด์มัน
สไลด์ไป
สไลด์มาทางนี้
ลองโดนนี่
อืม
อื
เออ
ม
นั่นแหละ หาย
ยากทุกกระบวนยุทธเนาะ
อืมเอาสลือหมดเลย
ไม่มีแต่มันมีที่กันชนไว้แล้วเนี่ย
โอเคก็ได้มาแบบนี้
เออเอาสลือหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อือไหนวะฮาร์ดดิส
อืม
นี่
ซีเกต ห้าร้อยกิก
ห้าร้อยเหรอ
เรื่อง Windows เซเว่นเลย อืมมันมาเป็นแผงเลยนะ สไลด์สไลด์ อืม
ไม่ลงรู
นั่นไง
อืม นี่เขาสไลด์ไปหน้าวะ หนักไปปะ อย่างเงี้ยเหรอ
โอเค
อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไหม ก็น่าจะได้อะ
ก็ได้ลองทดสอบติดตั้ง ยังไม่ได้ประกอบ
อืม
โอเค หมายถึงการประกอบ คือการ ต่อเข้าไปเลย อืมใส่สลักล็อกมันด้วย แล้วกดกด โป๊ะหนึ่งโป๊ะสองโป๊ะสาม อืม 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 โอ้โหเอาเข้าง่ายเนาะ เอาเข้าง่ายแต่ออกยากมาก อืม ดูความเรียบร้อยนะครับว่าโอเคเปล่า โอเค เรียบร้อย ก็ประกอบนี้เข้าเหมือนเดิมนะครับ จบ
ต้องบอกมานะครับ เสียดายจริง